ดีค่ะ ลูกค้าคนสำคัญนะคะ Kanni จาก AIA ค่ะ วันนี้มานำเสนอแบบประกันของลูกค้าอายุ 32 ปีนะคะ ความคุ้มครองอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะ ชำระเบี้ยอยู่ที่ 20 ปี คุ้มครองจนถึงลูกค้าอายุ 99 ปีนะคะ เบี้ยหลักจ่ายอยู่ที่ 12,580 นะคะ สัญญาเพิ่มเติม 15,770 ค่ะ รวมเบี้ยที่ต้องชำระต่อปี 28,350 นะคะ ลูกค้าชำระเบี้ยตั้งแต่อายุ 32 นะคะ จำนวน 20 ปีค่ะ จนลูกค้าอายุ 51 นะคะ จากนั้นพักชำระเบี้ยนะคะ ความคุ้มครองยังอยู่เท่าเดิมนะคะ จนลูกค้าอายุ 98 ปีนะคะ ได้เงินคืนอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะ สัญญาเพิ่มเติมที่ Kanni จัดให้ก็มี AI คือสัญญาเพิ่มเติมจากอุบัติเหตุนะคะ 200,000 บาทนะคะ กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มจากวงเดิมเป็น 200,000 นะคะ รวมเป็น 700,000 นะคะ หากอุบัติเหตุนั้นเกิดจากภัยสาธารณะนะคะ ลูกค้า ภัยสาธารณะก็เช่นตรงนี้นะคะ จ่ายเพิ่มจากเดิม 2 เท่านะคะ 400,000 ค่ะ เป็นจำนวน 900,000 นะคะ ตารางนี้จะเป็นค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้า อ่านตามตารางเลยนะคะ สัญญาเพิ่มเติมจากมะเร็งนะคะ ลูกค้า หากซื้อไว้ให้ 10 หน่วยนะคะ หากลูกค้าเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งนะคะ บริษัทจ่าย 1 ล้านบาทค่ะ หากลูกค้าเข้าพักรักษาด้วยโรคมะเร็งนะคะ จ่ายชดเชยรายวันให้วันละ 10,000 บาทนะคะ ลูกค้า จำนวนสูงสุดไม่เกิน 500 วันตลอดอายุผู้เอากรมธรรม์ สัญญาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็คือการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลในกรณีเป็นผู้ป่วยในนะคะ ลูกค้าจะได้ความคุ้มครองชดเชยรายวันนะคะ ได้วันละ 1,000 บาทนะคะ บริษัทจ่ายให้วันละ 1,000 บาทนะคะ รวมแล้วไม่เกิน 1,260 วันต่อการพักการรักษาต่อ 1 ครั้งนะคะ ตารางค่ารักษานะคะ ก็จะมีค่าผ่าตัด 5,000 นะคะ โรคร้ายเฉียบพลัน 25,000 นะคะ 13 โรคร้ายนะคะ แล้วก็มีค่ายากลับบ้าน 1,000 บาทนะคะ หากการพักรักษาตัวนั้นทำให้เสียชีวิตนะคะ เขาจะจ่ายให้อีก 10,000 บาทนะคะ ค่ะ สัญญาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะคะ ลูกค้า คือการพักรักษาตัวทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะคะ ความคุ้มครองอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ จ่ายเบี้ย 8,300 บาทค่ะ กรณีผู้ป่วย พักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในจะได้ค่าห้องนะคะ 2,000 บาท ค่าแพทย์ 700 ค่าหัตถการ 60,000 บาท ค่าวิสัญญีแพทย์ แพทย์ดมยานะคะ 6,000 บาท ค่าผ่าตัด 10,000 ค่ารักษาพยาบาลอีกหมื่นอื่นๆอีก 18,000 นะคะ ค่าแลบค่าเอ็กซเรย์นะคะ ค่าเอ็กซเรย์สำหรับผู้ป่วยนอก 2,500 นะคะ กรณีรักษาตัวเป็นผู้ป่วยนอกก็ได้ปีละ 4,000 บาทต่อรอบกรมธรรม์นะคะ มีค่าล้างไต นะคะ 25,000 ค่ารักษาอุบัติเหตุนะคะ 4,000 ต่อปีนะคะ ต่อครั้งนะคะ ไม่ใช่ต่อปีขออภัยค่ะ ต่อครั้งที่ผู้ป่วย รักษานะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีการเบิกเลยก็จ่ายคืนนะคะ ปีละ 2,000 ต่อรอบกรมธรรม์นะคะ กรณีเสียชีวิตนะคะ จ่าย 10,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นตัวคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ ลูกค้า หากคุณหมอตรวจพบวินิจฉัยว่าลูกค้าเป็นโรคร้ายแรงนะคะ ระดับต้นถึงระดับกลางนะคะ จ่าย 40% ของวงเงิน 1 ล้านค่ะ ก็คือ 400,000 ค่ะลูกค้า แต่ว่าถ้าการเจ็บป่วยนั้นเป็นระยะสุดท้ายรุนแรงมากนะคะ จ่ายไปเลยค่ะ 100% นะคะ 1 ล้านบาทค่ะ 2 ตัวนี้เป็นตัวแถมที่ ให้กับการซื้อ ของ เปไลพัท 20 เปไลพัท นะคะ แถมให้ฟรีไม่มีค่าเบี้ยนะคะ ก็จะเป็นการคุ้มครองนะคะ หากลูกค้าไม่สามารถชำระเบี้ยได้นะคะ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงนะคะ เราก็จะ ยกเว้นการชำระเบี้ยไปเลยค่ะลูกค้า เบี้ยรายปีที่ลูกค้าต้องจ่ายคือ 28,350 นะคะ หากลูกค้าเข้าร่วมโปรแกรมที่ AIA มีตอนนี้คือโปรแกรมดูแลสุขภาพนะคะ เป็น AIA Vitality นะคะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดจากการชำระเบี้ยในปีแรกเข้าประมาณ 5% นะคะ อย่างสมมุติว่าถ้ารายปีอยู่ที่ 28,000 นะคะ ลูกค้า ก็ลดจาก 28,000 ไปอีก 5% นะคะ ถ้าเข้าโปรแกรมรักษาสุขภาพนะคะ แต่ถ้าลูกค้าชำระเป็นรายเดือนนะคะ ก็เดือนละ 2,549 บาทนะคะ ลดไปอีกประมาณ 5% นะคะ ลูกค้าต้องสังเกตดูถ้าเป็นรายเดือนเนี่ย มันจะเบี้ยแพงขึ้นนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ รวมรายปีแล้วเป็น 30,000 นะคะ แต่ถ้าเป็นรายปีจ่ายทีเดียวก็ 28,000 จะประหยัดเงินไปอีกนิดนึงนะคะ ส่วนถ้าเข้าร่วมโปรแกรมที่ว่านะคะ ถ้ารายเดือนจะอยู่ที่ลดลงแล้วจะเหลืออยู่ที่ 2,465 บาทนะคะ ต่อเดือน แต่ถ้าเป็นรายปีจาก 28,000 ก็จะเหลือ 27,000 ขออภัยค่ะ 27,418 บาทต่อปีนะคะ ลูกค้า โปรแกรมที่ว่านี้ก็หมายถึงว่าลูกค้าสามารถออกกำลังกายนะคะ แล้วไปเก็บแต้มเอาแต้มไปเป็นส่วนลดเบี้ยนะคะ มีออกกำลังกาย มีตรวจสุขภาพ ประจำปีนะคะ ส่งเข้าไปในโปรแกรม แล้วก็ทานอาหารเพื่อสุขภาพอาหารคลีนนะคะ มันจะมีตารางให้ทำนะคะ แล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสามารถลดเบี้ยสูงสุดได้ถึง 25% นะคะ ลูกค้าต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่ KanniiAIA ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ